ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านด้วยนะครับผม จากห่างหายกันไปหลายวันนะครับผม วันนี้น้องก็มีพระเครื่องเนาะออกมาแบ่งปันกัน สี่ ชิ้นนะครับผม อ่า มีพระเปิมลำพูน แล้วก็ส่วนตัวน้องดูเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับผม แล้วก็เป็นเนื้อผงขาวคูสลอดนะครับผม พิมพ์ขี้ไก่หรือทรงไก่เนาะ แล้วก็อีกองค์หนึ่งเป็นพระรอดนะครับผม น้องดูเป็นกรุมหาวันนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มชมกันที่องค์แรกกันก่อนเลยดีกว่า นี่ครับผมไปกันช้าๆไปกันชัดๆเลยนะครับผมเดี๋ยวน้องให้ภาพกันชัดๆนะครับผม นี่องค์นี้น้องดูเป็นพระเปิมลำพูนนะ องค์นี้เนื้อเขียวนะครับผม นี่น้องหมุนให้ชมแบบสามร้อยหกสิบองศานะ เป็นพระกรุนะครับผมเป็นพระทั้งเหนือเนาะ เนี่ยครับเป็นพระโบราณนะครับผม อายุก็น่าจะหลายร้อยปีนะครับผม ด้านหลังได้เห็นลายนิ้วมือลายๆเต็มไปหมดเลยนะครับผม นี่ครับพระสวยสมบูรณ์นะเดี๋ยวน้องส่องให้ดู พระสวยสมบูรณ์พระไม่แตกไม่หักไม่ซ่อมเลยนะครับผม นี่ครับอ่าน้องส่องให้ดูกันชัดๆแบบนี้นะ พระเหนือก็จะออกโซนละเอียดนิดนึงนะครับผม เนี่ยครับผมอ่า นี่ครับดูคราบกรุครับผมนี่ฝังกันปึ๊กๆแบบนี้เลยเนาะ เนี่ยครับไปกันช้าๆไปกันชัดๆเนาะใบโพนี่คมกริบเลยครับ คมยันก้านใบเลยนะครับผมนี่ใบหน้าคมชัดเนาะดูคราบกรุครับที่ติดตามซอกตามร่องเนาะ เก่ากึกเลยนะครับผมนี่ นี่ครับผมอ่าน้องให้ดูคราบกุเนาะตรงหน้าเนี่ยชัดเจนเลยนะครับผมพระเก่ากึกเลยนะ นี่ครับ เนี่ยใบโพคมชัดลึกเลยนะครับผม นี่พระองค์นี้เป็นพระเนื้อเขียวนะ เนี่ยครับเนื้อพระเป็นสีเขียวๆนะครับผม เนี่ยครับอ่านี่ครับแร่ดอกมะขามเนาะ เนี่ยพระเก่าๆเลยนะคมชัดเนี่ยดูหวีด้านล่างครับเนี่ยคมกริบเลย นี่ครับนี่อ่ะดูใส่ดือลึกบึกเลยนะครับผมพระพิมพ์คมชัดลึกนะครับผม เป็นพระเนื้อเขียวนะพระองค์เนี้ยเนื้อสีเขียวนะ ผมเขียวเขียวเขียวขี้ม้านะครับผมนี่พระเก่าจัดเลยนะครับผม เนี่ยครับแต่เป็นพระสวย บอกได้เลยพระสวยเดิมนะครับผมเนี่ยน้องให้ดูคราบกุเนาะ เนี่ยครับที่ฝังเนาะ เนี่ยครับลาดินเนี่ยดำๆเล็กๆเล็กๆเนี่ยทั่วเนาะเนี่ยครับผม เนี่ยครับพระออกเนื้อเขียวเลยนะครับผมนี่ดูคราบกุครับยังเก่า นี่ครับพระสวยๆเดิมๆเลยนะครับผม เนี่ยครับลาดินดำๆเนาะยังพอได้เห็นกันนะครับผม อันนี้ก็ด้านหลังเป็นลายนิ้วมือเลยนะครับผมนี่ ลายนิ้วมือกดกันเก่าๆเลยนะครับผม นี่พระสวยเดิมนะครับผมพระเปิมลำพูนนะเนื้อเขียวนะครับผม นี่ครับพี่ๆอาจารย์ท่านใดสนใจเนาะแคปหน้าจอทักไลน์หาน้องได้เลยนะครับผม มากันที่สมเด็จ นี่ครับเดี๋ยวน้องหยิบให้ชม เนี่ยองค์เนี้ยส่วนตัวน้องดูเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับผมเนื้อนี่หนึกนุ่มเนาะพิมพ์เกศทะลุซุ้มเนาะ เนี่ยครับพิมพ์คมชัดลึกเลยนะครับผมในน้องเอียงให้ดูเนาะแบบนี้นะ แล้วเนื้อเนี่ยเนียนหนึกนุ่มบอกได้เลยว่าเนียนหนึกนุ่มแล้วก็เก่านี่ ด้านหลังเนี่ยแยะธรรมชาติเลยนะครับผม เนี่ยครับเพราะว่า สมเด็จวัดระฆังเนี่ยอาจจะตัดตอนเนื้อหมาดๆเนาะก็จะมีรอยแยะๆตามขอบบ้างนะครับผมบางองค์ก็ไม่มีนะ แต่องค์นี้เห็นรอยแยะได้ชัดนะครับผมพระสวยสมบูรณ์นะ แยะแต่ไม่หักไม่หลุดนะครับผม นี่อ่ะน้องส่องให้ดูดีกว่า นี่ ให้ดูเนื้อครับนี่บอกได้เลยว่านุ่มนุ่มละมุนตาเลยนะครับผม พระองค์จริงจะขาวอมเหลืองนะพระองค์นี้แห้งปักเลยนะครับผมนี่ดูมวลสารครับ นี่มวลสารเป็นก้อนๆเลยนะครับฝังอยู่ในเนื้อเนาะ เนี่ยพอพระเริ่มแห้งก็จะเห็นเป็นโพรงๆเนาะ นี่ครับเส้นบังคับแม่พิมพ์เนี่ยชัดเจนนะครับผม ยังพอได้เห็นเนาะนี่เกศคมกริบเลยครับผมเป็นพระพิมพ์เกศทะลุซุ้มเนาะ เนี่ยครับส่วนตัวน้องดูเป็นวัดระฆังนะพระแห้งๆเนี่ยฝ้าแป้งขึ้นบางๆเลยนะครับผม เป็นพระเก่าเก็บที่พระพระนี่ไม่ได้ใช้นะ เนี่ยครับดูเนื้อครับผม เนื้อนี่นุ่มหนึกหนึกนุ่มเลย เนื้อโซนละเอียดเลยนะครับผมวัดระฆังองค์นี้เนาะ เนี่ยครับพระขาวอมเหลืองนะ เนี่ยครับแห้งจนเส้นซุ้มกอดเข้าไปแบบนี้เลยนะครับผม เนี่ยครับกอดเข้าไปลึกๆแบบนี้เลย เนี่ยแม่พิมพ์ชัดเจนถูกต้องด้วยนะครับผม นี่ครับแห้งปักเลยนะครับผม นี่นี่ครับเม็ดพระเม็ดพระธาตุขาวขุ่นเศษอิฐดินกระแพงเห็นกันเนาะเนี่ยจุดแดงๆนะครับผม เนี่ยครับดูเนื้อพระเนาะ แห้งปักเลยครับผมนี่อ่ะชมด้านหลังกันด้วยเนาะ เนี่ยครับอันนี้เป็นมวลสารอะไรน้องไม่ทราบนะ เนี่ยแห้งเหมือน เหมือนดอกไม้เหมือนอะไรสักอย่างเนาะเหมือนก้าน ก้านธูป เป็นพืชอะน้องดูว่ามันเป็นพืชแต่น้องไม่รู้มันคืออะไรมันแห้งไปหมดแล้วนะตรงเนี้ย เป็นโพรงเลยนะครับผม เนี่ยหรือเป็นดอกมะลิอะไรประมาณเนี้ยครับผม แห้งไปหมดเลยนะครับผมนี่ดูรอยแยะ รอยแยะเนี่ยธรรมชาติเลยนะครับผมเกิดจากการตัดเนาะ เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นเศษไม้นะเนี่ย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  เนี่ยเหมือนไม้ผุๆเนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยเหมือนเศษไม้ผุๆอยู่ในเนื้อเนาะ เนี่ยครับพระเนื้อหนึกนุ่มบอกได้เลยหนึกนุ่มแล้วก็ออกละเอียดมากครับผมนี่รอยแยะ เนี่ยครับธรรมชาติสุดๆครับผมพระจะพระเนาะ ด้วยอายุด้วยการเวลานะครับผมธรรมชาติสร้างนะครับผม เนี่ยครับแยะยับยุบย่นเนาะครบเครื่องเนาะ เนี่ยขอบในน้องให้ดูครับผมนี่ ให้ชมกันแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับผมพระชัดเจนตรงปกทุกชิ้นนะครับผม นี่ พระสวยๆเดิมๆนะครับผมพระไม่แตกไม่หักไม่ซ่อมเลยนะครับ นี่พระจะขาวอมเหลืองนิดนึงนะครับผม นี่พระพิมพ์คมชัดเด้งๆเลยนะครับผม นี่พี่ๆอาจารย์ท่านใดสนใจแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับผม นี่ สวยๆเดิมๆเลยนะครับนี่ มากันที่หลวงพ่อปาน นี่เป็น เป็นพระเนื้อผงนะครับผมอันนี้เขาเรียกครูสลอดเนาะ เนี่ยครับ น้องส่องให้ดูครับผม เนี่ยครับเนื้ออย่างก็สมเด็จวัดระฆังเลย เนี่ยครับเก่าๆเลยนะครับผมอันนี้เป็นครูสลอดเนาะ เนี่ย เขาบอกว่ามวลสารเนี่ยคล้ายๆวัดระฆังก็มีส่วนเนาะเนี่ยเศษอิฐดินกำแพงก็มีครับผมเนี่ย เป็นเม็ดๆเนาะเนื้อเนี่ยใสแง้วเลย เนี่ยครับเป็นพิมพ์เหมือนหลวงพ่อปานนะครับผม เนี่ยครับเก่ากึกยันนี่คมชัดลึกแบบนี้เลยนะ แต่เป็นพระเนื้อผงนะครับผมเนี่ย เนื้ออย่างก็งาช้างเลย เนี่ยเขาเรียกครูสลอดเนาะ เนี่ยครับพระจะขาวอมเหลืองนะครับผมนี่ ดูเผินๆเนี่ยเหมือนเอาเนื้อสมเด็จให้ดูเลยนะครับผมพระแบบนี้เนาะ พระสวยสมบูรณ์นะครับผมพระยุคสองสี่กว่านะเนี่ยแห้งจนแบบฝ้าแป้งขึ้นแบบนี้ธรรมชาติเลยนะครับผม เนี่ยครับไม่มีอุดผงเนาะเพราะว่าพระนี่เป็นเนื้อผงอยู่แล้วนะครับผมเนี่ย เนี่ยครับ เป็นอะไรเรียกครูสลอดเนาะ ผิดพลาดน้องขออภัยด้วยนะครับผมบางอย่างน้องก็รู้ไม่ลึกครับผม นี่แต่ก็พยายามนำเสนอสิ่งที่ดีๆให้นะครับผม เนี่ยครับผม พี่ๆอาจารย์ท่านใดรู้จักหรือสนใจนะครับผมแคปหน้าจอทักไลน์หาน้องได้เลยนะครับผม นี่ แล้วก็อีกองค์หนึ่งเป็นพระรอดนี่ นี่ครับน้องส่องให้ดูเลยดีกว่าพระพระองค์เล็กเนาะ เนี่ยครับเส้นน้ำตกคมกิ๊บเนื้อเก่ากึกเลยเนาะ อ่า ไอ้ ที่มันเป็นดำๆน้องเรียกไม่ถูกแล้วคืออะไรก็ไม่รู้แต่รู้ว่าเก่าอ่ะ เนี่ยครับเป็นพระกุเนาะ คราบกุยังเห็นได้ชัดเลยนะครับผม พระนี่สวยคมชัดลึกเลยนะครับผมคมกริบเลยพระ เนื้อออกเขียวเหมือนกันนะครับผม เนี่ยครับผม พระสวยๆเดิมๆนะเนื้อยังแกร่งเลยนะครับผม เนี่ยครับดูเนื้อเนาะเดี๋ยวน้องส่องให้ดูแบบนี้ครับผมช้าๆชัดๆนะ เนี่ยครับผมเนื้อแกร่งมากครับผม เนื้อกรีดกระจกได้เลยนะครับผม นี่เมื่อก่อนน้องเคยลองเอาไปกรีดกระจกนี่แป๊ดเลย เนี่ยครับ แก่งแข็งกว่ากระจกอีก เนี่ยครับพระเก่าๆพระกรุนะครับผม เนี่ยองค์เนี้ยน้องดูเป็นกุมหาวันนะครับผม นี่ครับพี่ๆอาจารย์ท่านใดรู้จักนะครับผมหรือสนใจเนาะ ดูแล้วใช่ดูแล้วชอบนะครับผมแคปหน้าจอทักไลน์หาน้องได้เลยนะครับผม นี่วันนี้น้องก็มีออกมาแบ่งปันกันสี่ชิ้นนะครับผม นี่ อ่า สี่ชิ้น นี่ครับมีพระเปิมลำพูน สมเด็จวัดระฆัง แล้วก็ขี่ไก่ครูสลอดแล้วก็พระรอดเนาะ น้องดูเป็นของกุมหาวันนะครับผมวันนี้น้องก็มีแบ่งปันกันสี่องค์นะครับผม พี่ๆอาจารย์ท่านใดสนใจองค์ไหนนะแคปหน้าจอทักไลน์หาน้องได้เลยนะครับผม เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์น้องใช้เบอร์เดียวกันนะครับผมเบอร์ศูนย์ หก สาม ห้า เจ็ด สี่ ห้า สอง สอง สามครับผม ก่อนจากกันวันนี้นะครับผมฝากเพื่อนๆพี่ๆและอาจารย์ทุกๆท่านด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามไว้นะครับผมเพื่อมีวัตถุมงคลดีๆออกมาแบ่งปันกันเราจะได้พบเจอกันใหม่นะครับผม สุดท้ายนี้ก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆและอาจารย์ทุกๆท่านด้วยครับผมสวัสดีครับ